พี่น้องครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ไม่ ล่วงมาเริ่มงานวันที่สองธันวานะครับก็มาทำน้องต้มโป่งน้องต้มโป่งคืออะไร <laughs> คือความเชื่อนะครับก็คือความเชื่อของความเชื่อของพี่น้อง ทางชนเผ่าและหรือ ไอ้พี่น้องอยู่แถวนี้นะครับ มันมีภูเขาอยู่ สองลูกขนาบกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะหันไปเบิ่งพี่น้อง นี่น้องโป่งนะครับน้องโป่งน้องโป่งน้ำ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 แต่ละเห็นน้ำวันนั้น ครับเห็นพูดไกลๆพุ่นนะครับตรงนี้เป็นหนองน้ำ นี่เพิ่นจะจัดงานอย่างใหญ่เปิดงานมื้ออื่นจะมามาทั้งมันนี่ นี่เพิ่นเอิ้นภูเขาจระเข้ มันขนาดยาวมาแต่พูนไกลพุ่น ภูเขาลูกนี้รู้สึกว่าจะยาวยาวมาจาก ไกลนะครับมาจากไกลบ่สามารถที่บรรยายได้ นะครับ ยาว แล้วมันเป็น น้ำ น้ำพุร้อน เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ ทั้งตำบลป่าตึงเขาเลยมาเห็นว่าเออน้ำพุร้อนทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดีไหมเอ่ยเมื่อก่อนนี่ก็สถานที่ก็ยังไม่เจริญก็ทำวันนี้เพิ่นจัดงานขึ้นมาฉะนั้น ก็ได้จ้าง หาสร้างว่าจ้างให้มาปั้น ตามจินตนาการนะครับ ก็เลยได้มาปั้นน้องตุ้มโป่ง นะครับ การประมูลงานเพิ่นก็มาจ้างให้มาปั้นน้องตุ้มโป่งตัวใหญ่มากครับ กว้างสี่เมตรสูงหกเมตร นะครับ นะครับเท่าไหร่ไม่สามารถจะละลับละลวงท่านได้เพราะว่า มันมีหลายขั้นตอนแล้วก็ทำเป็นสัตว์แปลกขึ้นมาอย่าง โดยช่างนะครับ ผู้ชำนาญงานเคยปั้นพระเคยปั้น ฤาษีมาเพิ่นกับผ้ามาผ้าคุณยายนะคุณยายที่เสือเสื้อสีน้ำเงินยืน <laughs> เป็นลูกน้อง นะครับเป็นลูกน้องหรือเป็นผู้เป็นผู้ติดตามทำงานกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นโอ้ อันนี้ ปอเทืองครับปอเทืองพี่น้อง ทีนี้ต้องเอาชนพี่น้องชนเผ่านะครับพี่น้องชนเผ่าเผ่าเผ่าอาหูนะครับอาหูคืออะไรไม่ผมก็สามารถจะอธิบายได้ อธิบายได้ จริงๆตะกร้อตรงนี้นะครับตะกร้อตรงนี้เป็น น้อง ต้มโป่งนะครับต้มนะครับไม่ใช่น้องตุ้มนะ เจ้าใส่ไข่ สองลูกสามลูกสามใบสี่ใบก็แล้วแต่จะมีขายอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ ถือว่าสมบูรณ์ ไปณวันนี้แล้วนะครับ เพิ่นมีหลายขั้นตอนมีหลายพนักงานส่วนพวก กับผมพ่อใหญ่สกมลพาเลาะพ่อใหญ่กมล Channel นี่ก็เป็นผู้มา ทำรูปปั้นทำเล็บ ทำเล็บทำอะไรก็จะพอท่านได้ลือนั่งล้านดอกนะครับเหลือตา เออเหลือเหลือรูจมูกหรือหูดังหน่อยนึงนะครับ ก็ได้งานพรุ่งนี้จะเปิดงานวัน เอ่อหนึ่งทุ่มนะครับงานพี่น้องครับ ถ้าอยากจะมาชมมาเที่ยวก็มาเด้อตำบลป่าตึงบ้าน บ้านอะไรเนาะบ้าน <laughs> จำบ้านบ่ได้ครับ สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วครับพี่น้องพี่น้องมืดแล้วกำลังมืดกำลังมืดกำลังมืด มันแล้วแต่สิจัดได้พี่น้องเนาะ มาสังเกตเบิ่งเด้อ มันแล้วแต่จัดมันก็ใส่งบคือว่าอะไรนะตรงนี้ ถนนผ่านสายใดมาจากสายใดตี อ่าถ้ามา ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ถนนพหลโยธิน วิ่งถึงแม่จันแล้วแม่จันแล้วก็ ถึงแยกมาถึงแม่จันก็แม่จันแม่อาย นะครับแม่แม่จันแม่อายแวะเลย นะครับ จะผ่านตำบลป่าตึงเขาจะบอกว่า มีโป่งน้ำร้อน นะครับ น้ำร้อนเป็นตะเงินนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ทายน้ำร้อนนะพี่น้องเบิ้ง ช่วงนี้อากาศ บังบังหลังอาคารหลังนี้พอดี พุ่งสูงมากนะครับพี่น้องพุ่งสูงมากเป็น เกิดโดยธรรมชาตินะครับ มันจะมีบ่อนี้บ่อเดียวในในอยู่ในบริเวณนี้ มีบ่อต้มไข่ บ่อต้มไข่อยู่หันนั่นนะมองโขดหินที่เลี้ยวไป ตรงสะพานโค้งที่เลี้ยวไปไกลๆพุ่น เลี้ยวไปไกลได้สู้มาพี่น้องเบิ้ง ใช่ล่ะ คือซูมมันบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง เนี่ย นะครับ ถ้าซูมมัน เก้าจุดสอง แล้วมันก็ก็เป็นเลื่อนล่างหน่อย ก็คือถ่ายปกตินะครับ นะครับ มันบ่มันว่าสิทันสมัยปานนั้น ถ้าเงียบๆนะครับพี่น้อง ถ้าอากาศนิ่งๆเนี่ยโอ้โหน้ำพุนี่พุ่งเป็น ห้าสิบเมตร เสาไฟฟ้าตัวนั้นสูงนะครับสูงไม่เป็นเป็นไอละอองแต่ถ้ามองตัด กับสายรุ้งนี่จะเป็นเจ็ดสี เดี๋ยวนี้ก็กำลังเปิดไฟแล้วครับระยิบระยับแสง ครับเมื่อสมัครเล่นครับบอยเมื่ออาชีพเข้าใจพี่น้อง นี่ชนเผ่า เผ่าอาหู พ่อใหญ่กมลพาเลาะพี่น้อง เป็นน้ามาแต้มดังแท้นอ ปอเทืองพี่น้อง มา มาแต่ปอเทืองยังน้อยๆอยู่พุ่น ทีนี้ปอเทือง คิดมันถูกจังไดก็บ่ฮู้ละไอ้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ยพุ่งสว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 ย พุ่งธรรมชาติได้พี่น้อง อันนี้จริงตะกี้บ่พุ่งจังซี่ดอก คือ ยุคสมัยใหม่เลยมาบีบบีบให้มันหูด ช่องแคบเข้าไป ก็เลยพุ่งสวย นะครับ โอ้โหสวยงาม ท่วมเลยพี่น้อง ภาพพี่น้องครับไปเบิ่งไกลๆไกลก็บ่ได้ไอไอน้ำบางที ลมเปลี่ยนผัน อากาศหมุนไป มันก็ไหลมาทับหน้ากล้อง พี่น้องสวยงาม สวยงามที่สุด นะครับ ไฟเริ่มเปิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังกลางวันอยู่ น้ำพุ่งขึ้นก็ไหลมาชัดเออต้องสต้องสารแต่หน้ากล้องกลัวแต่หน้ากล้องหน้าโทรศัพท์เท่านั้น เออนั่นมาแล้ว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 เป็นไรไม่เป็นไร ยังงามอยู่ยังงามอยู่ พุ น้ำ ร้อนป่าตึง เอล เอจนเอลไปว่าแม่จัน โอ้แช่ได้ปะ ตรงนี้แปดสิบห้าองศาลดลงแล้วมั้งนี่แช่ได้ปะธรรมดาจะแช่ไม่ได้เลยนะเนี่ย นะครับร้อนไหมครับ ทำไมตรงนี้ร้อนมากนะธรรมดามันจะแช่ไม่ได้วันนี้แช่ได้อยู่ เออเหรอ
น้ำไม่ได้ปล่อย
เออ ดีๆมันอยู่ประมาณสักไม่ถึงแปดห้าเนี่ยเนาะ ถ้าถึงแปดห้านี่คือ เออสี่สิบเออคือคือไม่ไม่ปล่อยมา น้ำถ้าถ้าถ้าจะปล่อยมาจากน้ำพุจะออกมาตรงนั้นนะครับจะออกมาตรงนั้นจะล้มเออ พรุ่งนี้เตรียมงานแล้วพี่น้อง โอ้ แรงงานอยู่บนขอนไม้นี่สิบบาทครับใช้แรงงานได้สิบเอ็ดคนเลย ไม่ว่าจะยกยอฟัดข้าวตำข้าว ไอ้คนยิงหนังกระติกเนี่ยเขาเห็นหัวงูโผล่ขึ้นมาเขาก็เลย เอาหนังกระติกน้าวมาเตรียมจะยิงนะครับ พี่น้องครับนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะ วันนี้อุณหภูมิ อุณหภูมิจะปรับเข้ากับ นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็มาเยอะเพราะวันนี้วันนี้เป็นวันจะทดลอง นะครับเป็นวันจะทดลองงานอุณหภูมิก็ลดลงแต่อุ่นนะครับอุ่น อุ่นมาก อุ่นเบาๆสบายๆนะครับไม่เป็นไปตามนี้นะครับ อุณหภูมิลดลงขนาดข้างบนไม่ปล่อยลงมาก็คือโอขนาดอุ่นๆพอดีพอดี นะครับกับมีบ่อต้มไข่มีด้วยกันอยู่สามบ่อนะครับพี่น้อง บ่อนี้ร้อนปกตินะครับบ่อนี้ร้อนปกติเพราะว่าไม่ได้มีปรับอะไรเลยนี่ ต้มไข่บ่อต้มไข่บ่อที่หนึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ แปดสิบองศาเซลเซียส ต้มเจ็ดสิบ ต้นเจ็ดนาทีนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ข้างล่างนี่คงเย็นนะมั้งนี่เนาะ ไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นคนเห็นคนขยับขึ้นไปพี่น้อง เห็นคนขยับขึ้นไปข้างบนหมดแล้ว นะครับธรรมดาเนี่ยข้างล่างนี่ข้างล่างนี่หน้านี้เออข้างล่างนี่จะจะนั่นมากเลย ทีนี้คนขยับขึ้นไปข้างบนเพราะไม่ปล่อย จับดูก่อนเนาะ โอ้เป็นปกติ น้ำปกติครับพี่น้อง สำหรับสถานที่จะให้อาหารปลาปลาทางนั้น ปลาทางนั้นเห็นคนมาพูดเลยเลยโอ้ย ปลาตะเพียนขาว ตะเพียนขาวตะเพียนขาวอย่างเดียว เพียนขาวหลังมุม นะครับ ปลาทางนั้น ได้ยินเสียงคนไม่ได้แล้ววิ่งกันเรื่อยๆโดด ปลาชนิดเดียวปลาตะเพียนขาวพี่น้องปลาอื่นไม่มีปะปนเลย โอ้โหเยอะมาก นะครับ อ่า มีเป็ดมีเป็ดมีเรือนี่ให้เช่าพี่น้อง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับจะมีการเปิดงานเที่ยวงาน นะครับ ก็ นะครับขอเชิญชวนเลยนะครับ นี่ต้มหน่อไม้ได้ต้มหน่อไม้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงจืดแน่นอนกินได้นี่ลวกไข่บ่อที่หนึ่ง
มันมาฮ้อนเขามาปล่อยน้ำลง
เออวันนี้วันนี้ไม่ปล่อยน้ำลงครับ วันนี้ไม่ปล่อยน้ำลง แต่ก็ร้อนมาแช่อ่างบนได้ครับ เออ สวัสดีครับสาวๆสวัสดีครับ ครับ โดยประมาณ ไม่ได้หยอดไม่ได้หยอด ใช้แรงงานในสิบเอ็ดแรงงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แต่จะใช้งานอยู่สิบ สิบเอ็ด ที่ดิ้นได้ สองตัวไม่ดิ้น งามนี้เลยพี่น้อง งามอยู่สวยไหมสวยมาก สวยดี เสียงตึ้งตังตึ้งตังเพิ่นคือเสียง หัวหน้างานเฮา ทำงานแล้วก็ รอดีดพิณ โอ้เลี้ยวไกลกับโกเยอะ ฝีมือเจ้าของบ่ มีส่วนร่วมพี่น้อง ความคิดเปิ้น ความคิด เขา ความคิดเปิ้น พี่น้องครับ ผู้เฒ่ามักม่วนพ่อใหญ่ชักม่วนพร พาเลาะหรือ พ่อใหญ่กมล Channel นะครับติดตามด้วยนะครับเด้อคันติดตามแล้ว เห็นมันเพิ่นพาเลาะ นะครับก็ ขอกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อ นะครับ ผู้เฒ่าสีเอวอยู่นั่นคือ คือรอถ่ายสีแห้งเด้ มาตะกร้อข้างบนนี่เพิ่นวางแผนเพิ่นสิเฮ็ดใส่ไข่ตัว ตะกร้อข้างหลังจะใส่อะไรดีเนาะทางสจเขาบอก ใส่หน่อไม้ ขาวดำ ในบ้านกำลังทำหน้าที่เวลาหน้าที่ก็ ใกล้ๆแล้วครับ นะครับผู้ใดได้ติดตามอันนี้ก็ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่กมล Channel นี้ด้วยครับเด้อ เห็นตะกร้าข้างหลัง กระเช้าข้างหน้าเห็นตาข้างเดียวเขาข้างเดียวไม่เป็นไร บายบายลาละเด้อขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ นะครับ น้อง ต้มโป่ง ครับผม